ทิ้งตองจากฟาร์ม
เอาเก้าอี้มา เอาเก้าอี้มาสิลูกมามัมมัมก่อนเร็วๆมามัมมัมนี่ก่อน
ไปต่อที่ตลาดมหาชัยเฮ้ยโห
เอาอะไรเอาอะไรชี้ ไหนเอาอะไร เอาอะไรชี้ เอาอะไรชี้สิลูก อ่ะไป มา เอาเก้าอี้มากินข้าว เอาเก้าอี้มากินข้าว
คอยมานานแล้วเมื่อไหร่
ปลื้มเอาเก้าอี้มา เอาเก้าอี้มา เอาเก้าอี้มาลูกไปเอาเก้าอี้มาก่อนเอาเก้าอี้มาให้แม่ก่อนไป
ใครชอบคอยช้อปปี้ให้คอย
วันนี้ช็อปเลยที่ช้อปปี้
เอาเก้าอี้มาให้แม่กินข้าวก่อนสิลูกไปเอาเก้าอี้มาให้แม่ก่อน
มาเร็วพี่บ๊อบ น้องชวนแล้วนะ ลงมาเร็วพี่บ๊อบลงมาเร็ว
ไปเอาเก้าอี้มา
ชวนพี่บ๊อบมาเล่นด้วย โอ้ยพี่บ๊อบมาเล่นเร็วพี่บ๊อบ พี่บ๊อบมาเล่นกับหนูเร็ว
โอ้ช้างเว้ย ช้างเว้ย